สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวกรี๊ดแตกสั่งซื้อต้นบอนสีในร้านค้าออนไลน์ กลับได้ของแถมสุดเซอร์ไพรส์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากบนโลกออนไลน์ เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ลงในกลุ่มบอนสี เป็นรูปต้นบอนสีพันธุ์เงากวนอู ที่สั่งมาจากร้านค้าออนไลน์แห่งหนึ่ง โดยในกล่องนั้นมีของแถมเป็นเจ้างูน้อยตัวเป็นๆมาด้วย พร้อมระบุสั่งต้นไม้มาคุ้มมากๆค่ะ ได้งูมาฟรีๆ ถ้าต้นไม้ถูกๆนะคะ ทุบยันต้นไม้ ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์ออกไปเรื่องราวดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม หลายคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่า เคยเจอของแถมเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นทาก ตะขาบ อึ่งอ่าง เป็นต้น เพราะสัตว์จำพวกนี้ชอบแอบอยู่ตามต้นไม้ กระถางต้นไม้ และที่เย็นๆชื้นๆ นอกจากนี้บางคนยังแซวว่าน่าจะเป็นบริการสุดพิเศษจากทางร้าน เพื่อป้องกันต้นไม้ขณะขนส่ง และบางคนเข้ามาให้ข้อมูลว่า งูตัวนี้คืองูงอด เป็นสายพันธุ์เดียวกับงูปี่แก้ว ไม่มีพิษต่อคน แต่ฟันคมกัดเจ็บ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ